สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กายหงิด Channel <laughs> ถ้าเห็นผมเปิดคลิปอย่างนี้รู้ได้เลยครับ ว่ากายหงิดกำลังจะซวย แต่ถ้าทุกคนไม่เห็นก็คงเป็นผมครับที่ซวย เพราะวันนี้ผมจะมาเกรียนกายหงิดชอบดับฝันพวกกูดีนัก พวกกูไม่เคยได้ ผมพี่แจ๊บพี่เพชรแม่งโดนดับฝันเป็นชีวิตประจำวัน วันนี้ผมจะมาเกรียนกายหงิดด้วยการหลอกให้พี่กายเติมกาชา ID ผม นี่ครับ BLEACH Resonance ชื่อกายหงิด และพอแผนเสร็จผมก็แค่เปลี่ยนกลับมาเป็นชื่อตัวเองเพราะเหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่ง ถึงแล้วครับห้อง816นี่ครับ ไปไหนกันหมดวะ ชอบดับฝันพวกกูนะ วันนี้โดนกูแน่
มึงอีกแล้วเหรอ
ฮัลโหล วันนี้มาเยี่ยมไง มีของฝากด้วย
มาไหมทุกวันน้อง
เนี่ย เอาของมาให้
เหมือนมึงแบบขาดงานเยอะเกินอ่ะจนไม่รู้ทำอะไร
นี่ช่วย
คืออะไรวะ
ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีส
เย
เย้้ ของดีของดี
ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทว่ะ
คิดถึงไง
จะช่วยกูรีวิวเหรอ
เย้เสื้อ BLEACH ไม่ปกติครับ เพราะว่า
เสื้อบีทมึงช่วยกูแกะช็อกโกแลตก่อน
BLEACH Resonance เปิดแล้วครับ
เออ
<laughs> พี่ยังไม่ได้เล่นใช่ไหมผมโหลดแล้วนะ
ไม่ได้เล่นใช่ไหมมึงแหกตาดูมึงเล่นยังไงเกม skill play แบบนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันเนี้ยผมไม่ได้มาเยี่ยมพี่เฉยๆผมรู้ว่าพี่เล่นไม่ได้หรอกแขนเดียวอ่ะเกมมันใช้ฝีมืออ่ะ เดี๋ยว
แป๊บนึงคนอเมริกาติดหวานเหรอวะ
<laughs> ใช่
หวานเจี๊ยบเลย
อร่อย ผมเพิ่งกินเมื่อวานอย่างอร่อยเลย
อาจจะอร่อยสำหรับบางคน
อร่อยอร่อย
ผมไม่ชอบกินหวานมันนี้หวานไปลิ้นชาเลยเหมือนขนมตุรกีที่มึงซื้อมาฝากกูอะ
อ๋อโอเคเก็บไว้ <laughs> ไม่พี่กินรสจืด
ไอ้นั่นก็หวานเหมือนกัน
<laughs> พี่อยู่โรงพยาบาลไงลิ้นมันเปลี่ยน
หวานแบบหวานเจี๊ยบอะ หวานติดเหงือกอะ
<laughs> ไอ้พวกคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยแหละกิ
เอ้ย
นของหวานไม่ได้หรอกผมจะมาเสนอตัวเพราะช่วงนี้ผมงานว่างมาก
ใช่บ้างจริงมึงไม่ทำงานเป็นเดือนแล้ว
<laughs> ผม
ตั้งแต่ผมใส่เฟือกอะทุกคนก่อนเข้าโรงพยาบาลอะน่าจะเดือนหนึ่งอะไอ้จ้าน่าจะทำงานเฉลี่ยประมาณเดือนละ1 ครั้งถึงปะหรือไม่ถึงวะหรือ2 เดือนครั้งวะ
เดือน
คือปกติอะก่อนที่ผมจะแขนมีปัญหาก็เฉลี่ยมาเดือนละ7
<laughs> ไม่
ครั้งเต็มที่เลยเต็มที่คือ7 ครั้งคือเก่งสุดแล้วนะแต่พอแขนผมมีปัญหาปุ๊บเฉลี่ยเดือนละครั้งแต่เหมือนมึงว่ามึงมาเยี่ยมกูทุกวันเลยน่ะ
ก็ ไม่ ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเขาทำไว้แล้ว ตอนนี้ว่างมากแล้วเกมมันมี
เอามึงว่างมาตลอดอยู่แล้ว
<laughs> ตอนนี้ยิ่งว่างตอนนี้ยิ่งโคตรว่างเลย
มึงว่า ใช่มึงว่างมากมึงไปตุรกีมึงไปญี่ปุ่นมึงบินเป็นว่าเล่นจนไอ้แจ๊บไอ้เพชรนั่งแบบทำไมจานไปเที่ยวอีกแล้ววะกูนั่งตัดคลิป
รู <laughs> นี่แต่ตอนนี้ผมว่างมากแต่มันมีเกมดีมาเปิดครับ ผมรู้ว่าพี่ต้องเล่นอยู่แล้ว แต่ดูจากสภาพพี่อะ
บีดใช่ไหมบีดใช่ไหมเล่นอยู่แล้วแต่รอแข่งก่อน
ใช่ ดูจากสภาพพี่อะพี่ไม่รอดหรอก ผมจะเป็นคนขับให้
ผมอยากทำคลิปด้วย
ผมจะเป็นคนขับไอดีพี่ให้
ไม่ต้องกูไม่เอามาขับ
ผมไหว มันไม่ได้ยาก
กูไม่เอาควายมาขับเนี่ย
ไม่ เกมมันไหวเอาพี่แล้วแต่พี่ก็ปล่อยคนอื่นนำไปงั้นน่ะเอาแล้วแต่เอาพี่จะให้มีคนเล่นหรือจะไม่มีอ่ะแล้วแต่เอาผมลบนะโอ้โห
จะภาพโคตรดี
เอา โห ดูแค่เข้าเกมอ่ะนี่โอ้ย
โห เชียเคมปาจิ
ป้าบ นี่แล้วสร้างไอดีรอเรียบร้อยกาย <laughs> ไม่ต้องห่วงพี่ ผมรู้ว่าพี่ต้องเล่นอยู่แล้วครับ
อันนี้เหมือนทำงานนะอันนี้เหมือนทำงานนะอะ
อันนี้ทำงานอันนี้ทำงานครับ
ทำงาน
นี่ คุโรซากิอิจิโกะ
ภาพมันสวยมากเลยอะเอาจริงกูดีใจนะที่มึงแบบ
ก็แล้วแต่
active และขยัน
ผมอยากเล่นอยู่แล้วไงไม่งั้นผมก็ไม่ทำหรอก
อ่ะฮะ ส่วนหนึ่งแต่
<laughs> ฝันแม่งเลย
เอาตามความเป็นจริงจ้า
สวัสดีครับน้องสาวน้องโสดเปล่ามีผัวยังน้องเฮ้ยเสียงดังลงมาไม่ได้
คอมเมนต์หลักแต่ห้องค่อนข้าง private กูจะให้คนที่มาขับเล่นเกมแพ้คนมือเดียวได้ไงวะอันนี้คือเรื่องของเรื่องเลยจ้า
ไม่อันนั้นพลาดอันนั้นพลาดมันพลาดกันได้
แล้วถ้าเกิด มึงติดดงติดด่าน
อันนั้นผมไม่มีความรู้อันนี้ผมอย่างน้อยผมได้ดูบ้าง
การเลือกคนขับอ่ะ สำคัญมากนะทุกคน คือบางทีอ่ะเราอาจจะแบบไปถึงในจุดนี้ด้วยเงินประมาณ10,000หรือ
<laughs>
20,000 บางทีอาจจะเสียเป็นแสนเพื่อไปถึงตรงนั้นถ้าคนขับมัน ผมถึงพยายามเล่นเองเป็นส่วนมากมากกว่าเวลามีเกมที่ผมสนใจซึ่งเกมนี้ผมก็อยากเล่นเองเพราะงั้นขอบคุณสำหรับความหวังดีน้อง
ได้ผมได้อยู่ skill play ไม่
กลับไปเถอะ
จริงๆพี่มันต้องเล่นอ่ะผมยึด ID มาแล้วอ่ะผมชื่อกายหงิดอ่ะมาแล้ว
แม่งแพ้35 บาทเอาคุชิลูเคียก็ยังไม่เติม
นี่ไงเบิก
เฮ้ยคนขับเนี่ยเติมไม่ปรึกษาเลย
ป้า เรียบร้อยมาแล้
มึงเติม
死神では。
ว
ไปเยอะเลยแต่ตอนท้ายกูจะได้บอกว่าอ๋อกูไม่อนุมัติแล้วมึงก็จ่ายเอง
ไม่ เติม ไม่เติม
มาแต่ลงทุนสมัครชื่อกายมาเลย
โอ้ย
เล่นเป็นยัง
เล่นเป็นแล้วนี่แต่ถ้าพี่อยากแรงหนึ่งก็ต้องเติมหน่อยนะสุ่มตัวดีๆหน่อยอ่ะ
ทำไมตัวตู้เลทเป็นอิจิโกะอ่ะอิจิโกะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นหรออ๋อแสดงว่าเป็นร่างบังไค
ใช่ครับ
ใช่เป็น SSR อิจิโกะร่างบังไคเป็นตัวตู้เลทนะจำกัดเวลาแล้วก็มีกาชาประทับจำกัดผมว่า
อ่า
feel น่าจะเสริมพลังให้กับอิจิโกะแน่เลยเป็นร่าง Hollow
การ์ด นี่แหละอันนี้แหละพี่ไม่มีได้เหรอเบียร์คุยะ
บังไค เซมบงซากุระคาเงโยชิ
เย้บางใคร เรื่องของกิน
งั้นผมลงทุนนิดหน่อยแล้วกันแต่มึงขับดีๆนะเพราะกูเติมอ่ะ
ผมเต็มที่อยู่แล้วครับ
เหมือนตู้นี้จะเลือกได้ตัวหนึ่งถูกป่ะมันเป็นตู้กำหนดเอง
เอาตัวนี้ด้วย
อ่ะมึงรู้ไหมกูชอบตัวไหน
นี่ไงเบียร์คุยะผมก็ชอบตัวนี้เหมือนกันครับ
อุราฮาร่าผมก็ชอบทุกคนแต่ว่าผมชอบเบียคุยามากกว่าเอาจริงก็ลังเล
นี่ตัวเดียวกันพี่ลังเลทำไมเอาตัวนี้ด้วยตัว limited
อะไร
เอา SSR
俺の役目は
นี่
เปลือง
仲間を守ることだ。
พลังโจมตี 335นี่
เอาเบียคุยะตัวเดียวพอ
ตัวเดียวอะไรพี่เอาแล้วแต่ชื่อกายหงิดอยู่อันดับ10อ่ะเอาดิชื่อกายหงิดอยู่อันดับ10แล้วกันงั้นนะว้ายเกมนี้กายหงิดอยู่อันดับ10อ่ะทุกคนอย่างเงี้ย
คนส้น
พี่ต้องสุ่มอิจิโกะมันเป็นตัว meta up ให้ตัน C6 แล้วก็เอาการ์ดมันให้ตันด้วยเดี๋ยวผมเอาอันดับหนึ่งให้แค่นั้นแหละ
อ่ะก็จริงถ้าเกิดจะเอาอันดับหนึ่งก็ต้องสุ่มตัน
ใช่มันตัว meta
แต่มันก็น่าจะแพงนะถ้าเอาตันอ่ะ
ชอบก็จัดประหยัดทำไม
<laughs>
<laughs> พี่เหมาทุกแพ็คประมาณ 30,000 บาทนี่
เหมาเลยเหรอ
ไม่แพงไม่แพง 30,000 คุ้มหน้านี้ทุกแพ็คกดสุดแล้วก็หน้านี้ด้วยแพ็คสุดคุ้มอันนี้เอาหมดมันจะได้คูณ2
โอ้
ส่วนแพ็ค 3,700 บาทเอา7แพ็ค
7 แพ็ค เหลือดีกว่าขาด
<laughs> ใช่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 
ว้าว
เพราะดวงพี่เกลือด้วยเดี๋ยวผมให้พี่สุ่มมาไหนๆก็เติมละเดี๋ยว
ผมอยากสุ่ม
ผมให้พี่สุ่มมาอย่างน้อยสุ่มมือเดียวได้
งั้นเดี๋ยวกูโหลด BLEACH Resonance มาเติมเครื่องกูแล้วกันจะได้ไม่ต้องเบิกให้ยุ่งยาก
<laughs> สวยสวยอันนี้สวยเลย
กูเติมไป ตามที่มึงบอก 31,858 บาท
<laughs> มันต้องอย่างนี้แล้วพี่จะไม่ผิดหวังผมพูดแค่นี้แหละโอ้ย 80,000 นั่นเนาะอ่ะ
79,000 ครับผมสำหรับ cash เรา
<laughs> ว้าว
หมดทุกแพ็คแล้วก็ตาม JR สั่งเรากดหมดครับผมเพื่อเอาคูณ2ของแพ็คสุดท้ายเราซัดไป7ก็เหมาได้เลย นี่ ได้ cash มาแล้วเหมาให้หมดทุกแพ็ค้
โอ ย
เหมาให้เรียบ
โอ้ย
เหมาให้เรียบ่
นี ไอ
เหมาให้เรีย้บแพ็คไหนคุ้มไม่รู้กูกดสุดกดหมด
สวยอันนี้พี่กดเองด้วยนะอันนี้พี่กดเองด้วยนะผมไม่ได้กดด้วยใช่ไหมล่ะไอ้
ไหนๆก็เติมมา เอาไอดีกูอ่ะ กดหมด
อืม
อันนี้รอเลเวล
นี่หมดเลย
เอาเบียร์คุยะอุ้มมาก่อน
กาชาเฮ้ยเอาตัว meta ก่อนดิพี่จะเอาไหมอันดับหนึ่งอ่ะ
มันพอสุ่มอยู่แล้ว กูจะเอาเบียร์คุยะมาก่อน
เนี่ย ID ผมนะเว้ย เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เรามีตั๋วสุ่มเบียร์คุยะ55ใบซึ่งมันจะการันตีที่80โรอุ้ยดูแอนิเมชันมาสุ่มกาชาดิครับทุกคนุ
อ้
โคตรเท่บัง
ย เชี่ยเพิงดำ
เรื่องน้อง
นี่เป็นไงเนี่ยถ้าพี่สุ่มอิจิโกะมามันทำอย่างนี้ได้เลยอุ้ย
เวอร์ นี่อิชิดะอุริว
เชี่ย
รู้จักเปล่า
รู้จักเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องลุ้น กดเพื่อการันตี
เฮ้ยแต่ตอนแรกตัวม่วงมันมาง่ายอยู่นะหรือมันเป็นโลแรกวะ
ไม่ตัวม่วงมันมาง่ายอยู่แล้วจ้าเราหา SSR มึงไม่เคยได้ยินหรอมา
หรือมันเป็นตัวแจก
SSR ไม่มีแรงตีกูกดอีก10โล
ไม่ SSR ไม่มีแรงตีหมูได้สแตมป์เต็มเลยอะ
โอเคอันนี้คือหมดแล้วเราต้องเข้าเนื้อแล้วนะแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะเรากดมา 30,000 กว่าบาท
ใช่ครับใช่ครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
กดเลย เรียบร้อยครับ
อ่ะ
บังไคเซมบงซากุระคังเงโยชิ
เชี่ ย
โคตรเท่ เท่ปะล่ะมึงดูคูจิกิเบียคุยะแต่ปั้นสุดไม่ได้มันไม่มีตัวตู้เลทเบียคุยะเพราะเราต้องไปปั้นอิจิโกะสุดโอ
ならばそのま
อุ
เคเราได้เบียคุยะมาแล้วครับ
้ยมาแล้วเอาไปแอค
เดี๋ยวเราไป เอาไปขึ้นอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เอาไปที่อันดับหนึ่ง
อิจิโกะเราสุ่มต่อเรามีตั๋ว50ใบแต่ไม่เป็นไรเพชรเราเยอะ C6 ต้องใช้กี่ตัวศึกษาไหมพี่ยังน้อง
เฮ้ย 6 ตัว
กูว่า7
อ่ะอัปเกรด6
นี่อูริว
ใช้อัพ6ตัว
เอ้ย
อุ๊ย
เลิกพร่ำสักทีอาวุธของ
เชี่ย โกสแร
โกสแลบ ซีซัวชิบหายใหญ่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย40 บอ
บังไข่
เฮีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้คือตัวตู้เลทที่เราตามหา
ไอ้ที่40 โล
นี่อิจิโกะฮอลโล
เย้
ว้าคุโรซากิอิจิโกะร่างบังไค SSR
ว้าอันนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอุ้ยเราใช้ไปนิดเดียวเอง
เราได้ก่อนการันตี40 ใบ
โคตรดี อุ้ยอย่างนี้เหลือนะเนี่ยอย่างนี้เหลือเฟือ
น่าจะเหลือ สุ่มต่อเลย
ได้ม่วง2ตัวเลย
เฮดที่เราเติมมาอย่าไปเสียดายน้อง
โอ้โหแลกสดเหรอ
50,000 เม็ด
เย้
กดสด
ถ้าพี่ดูเป็นแบบเป็นคนป่วยที่ทุลักทุเลมากเลยไม่รู้ป่ะเนี่ยคือเหตุผมที่ผมต้องมาเว้ยไม่งั้น
ตอนสุ่มไม่เท่าไหร่เว้ยตอนเล่นเนี่ยแหละ
<laughs> เนี่ยพี่มีความสุขเห็นไหมล่ะ
แต่มึงก็รู้ว่ากูตึงจริงๆกูไม่เป็นต้องมีมึงมือเดียวกูก็ตบมึงได้
โอ้ โห
เอามึงลอง
มือเดียวผมก็เล่นได้ครับมือเดียวผมก็เล่นได้
มึงปั้นไอดีมาไอดีมึงไอดีกูเนี่ยเจอกันกูเล่นมือเดียวกูแค่นั่งกดอย่างเงี้ย
ไม่เอา ไม่เอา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 
มึงเดินผ่าน
ไม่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 ก็นี่ไงไอดีเนี่ย
กด10 ครั้ง โอเค เราน่าต้องหาอิจิโกะประมาณ7ตัวนะเพื่อทำตัน C6 เลยนะครับทุกคน
ได้มาแล้วหนึ่ง
ได้มาแล้วหนึ่ง
ถ้าผมเอาตัวม่วงไปขึ้นอันดับหนึ่งให้พี่เป็นไง เอาไหม
มือมึงไม่น่าถึง
โอ้โห
ต้องรอแขนกูหายเดี๋ยวกูทำเอง
โอ้โห อุ๊ย
คูริว
ทำไมอีกแล้ววะเฮ้ยอันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถูกเป๊กหรอ
ไม่
ไม่เป๊กไม่เป๊กโอเค
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
อาจจะเข้าการันตีแล้วตัวที่สอง
อุ้ย
เพื่อนอิจิโกะ
มาแล้วมาต้องมาแล้ว
อุ้ยบังไข่
อันนี้การตีแล้ว
เฮ้อเกือบการันตี
เฮ้ยได้อยู่นะ
ตัวที่สองแล้วครับเดี๋ยวต้องลองไปเช็คก่อนครับทุกคนว่ามันใช้กี่ตัวทำตัน
守るって決めたんだ。
นี่
俺の役目は
อะไร
ตัวแรกเป็น SR
เดี๋ยวนะ
俺の戦いだ。
มึงได้ปั้นหน่อยเหรอไอดีอ่ะกูนึกว่ามึงพอเล่นมาแล้วนิดนึงนะเนี่ย
ก็ ยังไม่ได้ปั้นก็สุ่มก่อนไงไม่งั้นมันเสียทรัพยากรฟรี
อ๋อใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าต่อวันไอ้เหี้ยแม่งไอดีโรสเลยนี่หว่าแบบเพิ่งสร้าง
ใช่ ก็ดูก่อนว่าพี่จะเติมไหมถ้าพี่ไม่เติมก็
ผมนึกว่ามันแบบเล่นจนตันรายวันนั้นแล้วแล้วเอาไหมให้ผมต่อ แม่งเพิ่งสร้างโล้นเลย ไอ้เหี้ยโล้นจัดอ่ะผมเดาถูกครับต้องใช้อิจิโกะ7ตัวนะตัวมันเองแล้วก็6ตัวในการอัพขั้นขึ้น C6 เหมือนว่าเกมนี้ยิ่ง C เยอะยิ่งเก่งนะเพราะมันอัปเกรด skill ทุกขั้นเลย
ยิ่งคนเล่นเก่งนะยิ่งทวีคูณอ่ะ
เพราะงั้นต้องทำ C6 อันนี้ถูก
ใช่ถ้าคนเล่นเก่ง
เพราะงั้นเราจะหาอิจิโกะอีก5ตัว
ถูกแล้วดูจากเรทเราเนี่ยพี่ไม่เกลือนนะเนี่ยเกมนี้
พอได้
เรามาแล้วนี่มาอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้ตัวเริ่มต้น
<laughs> เดี๋ยวมันไปเรียกเดี๋ยวมันไปตามมาเดี๋ยวมันไปตามมา
เอามันเรียกแต่มันเรียกพ่อมา
นี่
อูริวอูริวปึ๊บเอ้ย
ได้สแตมป์เว้ยมันลุงอ่ะ
น่าจะดีนะมันลุงอะ รันโซเทนไกสวรรค์
มันดีหมดมันดีหมดผมบอกว่ามันดีก็คือดีผมศึกษามาเยอะแล้ว
ซึ่งผม การเมื่อกี้ทำอะไรได้
ไม่รู้เหมือนกัน
ศึกษา
เฮ้ยนี่ไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อ้าว ที่พอด่าจีอาตัวมาเลย
อุ้ย
มันแอนิเมชันสุ่มกาชา
ตัวม่วงเต็มเลยว่ะ รู้
กูไอ้ที่
สนุกว่ะ
เฮ้ย
อุ
คม้ดาบขาวบริสุทธิ์ของคูจิกิลูเคีย
ย ดีอันนี้ดีมาก
ซีซัวพูดอี
นี่ไง นี่ไง
ไม่ตัวแล้วครับ
มาก่อนการันตี
C2 แล้ว
ขาดอีกห้า
ก็คือนอกจากอังกฤษคือมึงไม่เอาเลย
ขาดอีกห้าขาดอีกห้า
ขาดอีก4
เออขาดอีกสี่ขาดอีกสี่ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
แม่ง
C3แล้ว C3แล้ว
วิธีรักษาครับ C2
เอ๊ะ เออว่ะเราได้มาสองตัวขาดอีกสี่
นอกจากอังกฤษคือมึงไม่เอาอะไรเลยน้อง
ก็เลขผมอ่ะมันเทียบเท่าอ่ะตอนผมกลับมาไทยอ่ะผมสอบเข้าม.1ใช่ไหมอังกฤษผมอ่ะเทียบเท่าเด็กป.6แต่เลขผมอ่ะเท่าเด็กป.3
น่าจะต่ำกว่านั้นเด็กป.3 น่าจะ1 บวก 2ได้เมื่อกี้
ก็
คือ1 บวก 2
ทุกวันนี้ผมยังบวกลบเศษส่วนไม่เป็น
เอาไม่แปลกเพราะเมื่อกี้คือ1 บวก 2
ไม่แต่บวกเลขอย่างเงี้ยได้อยู่เพราะว่าโดนเรียนครูมอง
อ๋อครูมองมันเด็กครูมอง
แต่เมื่อกี้เข้าใจผิดนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครูริวกูได้รัวๆเลย
ก็คือขาด อีกสาม
อันนี้ไม่ได้แกล้งโง่เพื่อเอาฮาอันนี้โง่จริงทุกคน อันนี้คือโง่จริง มา
โอ้เต็มโต๊ะเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรอ่ะจ๊ะ คืออะไรอ่ะ ตอนแรกไม่มีเลย
อาหารที่ผมสั่งมา
มึงสั่งมาให้เลี้ยงทั้งโรงพยาบาลหน่อย จะมีใครมาเพิ่ม
ผมบอกว่าลงบินห้องเลย
โอ้
ลงบินห้องมื้อเย็นเลยครับ
จ้า มันอยู่ในประกันปะวะค่าข้าว ขาดอีก4ตัวทุกคน
อุ้ย อีกสามอีกสาม
C3 แล้วครับอิจิโกะเรา เดี๋ยวเราจะไปสุ่มไอตาประทับอะไรนั่นให้เต็มต่อนะ 30,000 น่าจะอยู่นะทุกคนตาประทับสแตมป์
อุ้ย
โอ้
ผมยังไม่รู้เลยนะว่าตาพาราพวกนี้ทำอะไรได้บ้าง
ย ไม่ตัวและอิจิโกะ เชื่อกูว่ากูเลือกคนผิด
เดี๋ยวไปศึกษาเดี๋ยวไปศึกษาอีกทีก่อนเล่น
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ เท่เลยน้อง
ที
สองลูก
สองคิดสองตัว
สองชิ้นสองตัว
สี่อะไรแล้ว
ที่ห้าละ
4 5ขาดตัวเดียวคือจบ
ขาดตัวเดียวขาดตัวเดียว และมา
มาทำไมยาจิรุล่าสุดไปน้ำโมแล้ว ผมว่าผมใช้เพชรได้หมดเลยดีกว่าว่ะผมไม่ไว้ใจเจอาว่ะเดี๋ยวแม่งบริหารเพช้รไม่ดี
โอ ย บริหารดีบริหารดี บริหารเงินเก่ง
ไม่จริง
จริงบริหารเงินเก่ง อุ้ยโอเคจบอย่างนี้เงียบ
จบ C6
มาแล้วครับใครจะมาเล่นอันดับหนึ่งเกมนี้ก็ขอย่อหน่อยเนาะ
ไอทีล้นๆ C6 อาจจะง่ายหน่อยครับเพราะว่าคนขับโง่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอา
ไอ ตาประทับเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนจะได้ไม่สุ่มฟรีตาประทับ อ๋อมันปลดล็อกแล้ว22
ยัง เดี๋ยวผมจัดการเอง
ตาประทับยังไม่สุ่มทุกคนแม่ยังไม่ปลดล็อกเลย ตันครับ C6 ไอทีล้นๆตัน
นี่แหละเอาไปเดินในเมืองหล่อจัดอ่ะ
ชื่อคลิปนี้ชื่ออะไรดีวะปกติมีแต่ผ้าคีริ้วห่อทอง
โอ้โห ผมคิดไว้แล้วเดี๋ยวผมคิดให้
อันนี้คือแบบ
อันนี้พระสุ่มกาชา
เกินสตีนก็คืออิจิโกะ SR ที่มันแจกพลัง600 อ่ะ
10 เท่าอ่ะ
แต่เราสุ่มกาชาเนี่ยพลัง6,500ก็คือแบบลงด่านคือแบบ
เอาง่ายคือเก่งกว่าคนอื่น10 เท่าอ่ะก็คือถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็คือโง่อ่ะ
ก็คือโง่ถ้าเกมนี้ผมไม่ได้ก็คือ ใครโง่ รู้มืออยู่
นี่ โอ้ยหมูผัดซอสเทปัน
เวล5แล้วเว้ยกุ้งใส่อะไรอย่างหนึ่งวะ มีประโยชน์อะไรมั้งวะ
อันนี้ในคลิปนะ
คนขับอะไรเนี่ยสุดท้ายกูนั่งวิ่งเนื้อเรื่องหลักเอง
พี่อยากไปสั้นๆไปแล้วไปเร็วๆหรืออยากไปไกลๆถ้าอยากไปไกลๆก็ต้องทำงานเป็นทีม
ทีมดูไงกูทำคนเดียวไอ้สัส
ไม่ใช่ใช่เนี่ยมันต้องพักกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปยาวเลยยิงยาว
ยิงยาว
ยิงยาวเก็บอันดับแค่นั้นแหละหมูเทปันโอ้โห หอมหอมเลย
เฮ้ยเหมือนดูการ์ตูนเลยว่ะ
โอ้โหเห็ดเข็มทองผัดซอส
Can you be my enemy
โอ้โห ซูชิซูชิ
โอ้
ซูชิโรงพยาบาล
ผมเปลี่ยนจากดูการ์ตูนบนทีวีมาดูตรงนี้แทนได้เลยเนี่ยทุกคน
โอ้โห ปลาเส้นเยาวราช กูได้ไม่ช่วงแรกๆมันง่ายไงผมเลยให้พี่เล่นก่อนเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวมันตึงพี่เล่นยากนะเดี๋ยวพี่ผมกลัวพี่เจ็บแขน
<laughs> ใช่หรอ กูสะกดรอยอิชิดะอยู่ไม่
ไม่ แล้วพี่นั่งเล่นไอ้เหี้ย
อิชิดะมึงรู้ตัวมั้ยเงียบ
นอนเล่นทุลักทุเลผมขอโทษ
มึงก็รู้นี่
ผมขอโทษ
เหี้ย
ผมขอโทษ
ไปไหนอีกวะ
นี่ไงปรับ
อิชิดะรู้ตัวแล้ว
นอนราบโคตรเมื่อยแล้วก็ไม่เรียกพยาบาลนะเว้ย
อิชิดะแวะซื้อดังโงะว่ะลูกชิ้นปิ้ง
โอเค ดีขึ้นเยอะนี่ หอมฉุย ข้าวตาม เห็ดเข็มทองผัดเนยให้ดู เห็ดเข็มทอง
แดกนึกว่าเป็นเชื้อรา นี่ทุกคนดู
อาหารโรงพยาบาลนี้อร่อยจริงนะเนี่ย
เริ่มต่อสู้ละ
พี่กายสู้ๆนะพี่ต้องตั้งใจเล่นเด้อ
ตั้งใจอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเราต้องแข่งกันปราบฮอลโลกับอิชิดะอุริวซึ่งผมบอกเลยว่า มึงกำลังแพ้คนแขนเดียว
เห็ดหอมจิ้มซอส
ไออิชิดะ แล้วดูทุกคนดูเดี๋ยวพิกะเทนโชทีเดียวแตก ไอคินซี่กระจอกเอ้ยมึงกำลังแพ้คนแขนเดียวนะฮอลโลมาแล้วครับ ไม่มีอะไรไม่เป็นไรแล้วก็ฟาดฟันตัวแตกขออนุญาตเปลี่ยนเป็นพุทธิกิจเบียคุยะอันนี้คือแบบนอกจากจักรวาลไปหน่อยนะทุกคนปกติแล้วในการ์ตูนของบีเทพมรณะเนี่ยเดี๋ยวเบียคุยะจะมาตบพระเอกใช่ป่ะแต่อันนี้เบียคุยะมาช่วยเพราะเราสุ่มกาชา
นี่ครับ
<laughs> นี่มาแล้วท่าเบียวกู เป็นบงซากุระคาเงมุชิ
นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เฮียทุกคนดู
นี่เร็วดูทุกคนดู
โอ้โหชกมวยตายเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ขนาดตีศูนย์ ไม่มึงมาเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริง กูหาประโยชน์ของมึงไม่เจอเลยนะ
เดี๋ยวพี่อัน
ตั้งแต่ช่วยกูสมัครไอดีอ่ะ
แหมโหให้เล่นแค่10 นาทีพี่บ่นคนเรามันกินข้าวจานหนึ่งกี่นาทีเองโห
กูบอกเลยคลิปนี้คอมเมนต์รัน
ไม่มี
นี่ครับชนะแล้วครับ
สวยพี่ต้องอย่างนี้แหละ ตอนแรกๆมันง่ายไงพี่นึกออกปะยังไม่ต้องให้พวกแบบพระเอกเล่นก็ได้อะพวกพระเอกเขามาตอนท้ายอ่ะ
มึงคิดว่ามึงพระเอกเหรอ
<laughs>
ถ้าในเรื่อง BLEACH อ่ะมึงเปรียบเสมือนพวกแบบ Hollow โง่ๆอ่ะ Hollow โง่ๆที่รอวันตายอ่ะ
โอ้โห
โดนตัวประกอบฆ่าด้วยไม่ได้โดนอิจิโกะฆ่า
มา พี่ก็พูดเกินไป
ใครที่มีแผนจะ
นี่พี่กายดู
อ๋อซื้อมาฝาก
อันนี้ <laughs> ซื้อกลับบ้าน
<laughs>
<laughs> เหมือนกันไก่เทริยากิโอ้ยอร่อยจริงนะอันนี้อร่อยจริง
กูเชื่อมึงเลยว่ะใครที่มีแผนจะกลับมาดูการ์ตูนเรื่อง BLEACH นะ
อืม
เล่นเกม BLEACH Resonance คุณได้เล่นไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วย
อืม
ดูดิโคตรมันทุกคนนี่ไงเกสกะเรนโช กูลำอ่ะไอพวก Hollow โดนมือเดียวไปดิแล้วกูเรียกเบียคุยะมาจงโปรยปลายเซมโบซากุระคังเงโยชิ นี่ไงล่ะบังไคแบบหล่อเท่ โคตรเท่ไอ้เหี้ยเบียคุยะแม่งเท่ชิบหาย นี่อ่ะ ถ้างี้ไปดิโดนไป359 damage victory อ่ะน้อง
สวยพี่สวยสวย สวย
มึงแดกเสร็จมึงกลับบ้านไปนะ
ขออีกอันนิดเดียวนิดเดียว
ประโยชน์ไม่มีไอ้2-4แล้วทุกคนผมเริ่มปลดล็อกโหมดเรื่อยๆแล้ว
สวย สวยสวยสวย
อัพ skill ได้
พี่ดูนั่นดิคุณเปล่าใคร
ใครวะเอ้าเจลานี่
<laughs>
เปิดเจลาดูไปเนี่ย
พี่ดูก่อน <laughs>
หมัดไม่ได้ถึงแรงดันวิญญาณเลยว่ะ
และลุงรู้ยังว่า BLEACH Soul Resonance กำลังจะมาแล้วนะ
นี่ BLEACH Soul Resonance
กูนั่งดูตั้งนานสุดท้ายแม่งขายของไอ้ที่
<laughs> ได้อยู่ อุ้ย
เอ้ยตัวนี้ไม่เห็นมีให้สุ่มเลยอ่ะ
มีชิโกะขาวด้วยยังไม่มา
ไม่มา
หรือเปล่า
แล้วกูออินแบม
กดไปกดไป
เดี๋ยวผมจะพาไปดูโหมดหลายๆโหมดเลยนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะสุ่มกาชาอันนี้กันก่อนสแตมป์ตราประทับของอิจิโกะ
ขอตันตันขอตันตัน
เราแลกสุดมาแล้วเอาออิน
ไม่ตันไม่มีแรงตี
วันหลังมึงมาไม่ใช่แค่สมัครไอดีโง่ๆมึงเล่นให้มันปลดล็อกโหมดอื่นๆก่อนส
<laughs> เสิพเนื้อเรื่องเสพเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้น <laughs> กลัวพี่ไม่เคยดูไง
กูเคยดูครับกูอ่านจนจบมาเป็นชาติแล้วตั้งแต่มึงยังไม่เกิดอ่ะ
<laughs>
ตั้งแต่มึงยังหัดเล่นลูกแก้วอยู่อ่ะน้อง
แน่
ได้รัวเลย นี่ติดตั้งเลยครับ
ใช่
ถ้าเราจะก้าวข้ามอ่ะเราต้องมี4ใบ
มาขั้นที่หนึ่ง
คือผมเข้าใจผิดทุกคนมันไม่ใช่ตาประทับมันคืออาวุธซึ่งเราสุ่มได้เลยเพราะฉะนั้นเราเอาตันเลยนะ
อืม
การันตีแค่40โล
อันนี้ง่าย
ไม่เหนื่อยมากได้ตาประทับเฮ้ย
หรือพี่อยากเติมอีกสัก30,000เอาเบียร์คุยะไหมแบบสุ่มแบบหลุดเลทไปเลยอะ
ความคิดที่ดีนะถ้าเกิดกูเล่นเองสวย
อุ๊ย เหี้ยที่ได้อยู่นะเพอเพอเหลือนะ
rate มันง่าย rate มันง่ายเบียคุยะ
เพอเพอได้เบียร์คุยะ C2
C6 ไม่ไหวทุกคนมันไม่มีตู้
ไหว
rate เฉพาะ
ไหว
ไม่ไหว
ไหวถ้าพี่เติมมาผมไหว <laughs>
เอาจริงทุกคนตอนนี้ผมเหมือนแบบเหมือนดังสุภาษิตที่เขาบอกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำตอนนี้ผมกำลังทำสิ่งนั้นอยู่เว้ย
เหมือนมือไม่พายเอาเท้าอุ้ย
อ่ะใช่มือไม่พายเอาเท้าละน้ำตอนนี้มึงอะ
ใช่ใช่ ฮะไม่ใช่ผมมาเข็นโคกขึ้นภูเขาแล้วก็ชอบขี่ช้างจับตั๊กแตนด้วย
รั่วแปลว่าอะไร
ไม่รู้
นะ
ผมได้ยินมา
ขึ้นไปเลยนี่ครับเป็นขั้น 4แล้วครับ
ไอ
ยังมั้นตันขั้นเท่าไหร่จ๊ะไม่รู้
มีห้าอีก
ลองสุ่มอีกอันหนึ่ง
ห้าห้า
อีกใบเดียวน่าจะจบนะผมว่า
หูตัวม่วงนี่ก็อัพได้เต็มเหมือนกันอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่กีกี้กีกี้
อะไรเด้งๆอ่ะ มา โอ้อุ้ย
โอเคจบ
ชื่อสแตมง่ายจัดเลยวะ
หาง่ายเท่ากับว่าตอนนี้อาวุธอิจิโกะเราตันแล้วหรือเปล่า
俺の役目は仲間を守ることだ。
ก้าวข้ามเลยครับบึ๊บขึ้นขั้น 5โอเคตันแม็กซ์
และ โอ้ ย
ตอนนี้พลังอิจิโกะของเราเท่าไหร่แล้ว
俺の役目は
โอ้ย
仲間を守ることだ。
เชี่ย
17,422 อันนี้คือเพิ่งเล่นแป๊บเดียวเองนะใช่ใช่
ตอนแรก 9,500 ตอนแรก 9,500
โหมดในเรื่องหลักนี่ผมเล่นคนเดียวเลยนะทุกคนไอจาไม่ได้เล่นเลยนะ
โอ้โห
แม่งนั่งแดกข้าวทำหาไม่รู้ออกไปโทรหาเมียด้วยเมื่อกี้
เล่นเอ้ยไม่มี
ไม่มีเมีย
ไม่ ได้โทร ไม่ได้โทร
โหมดยากเราก็ลั่นแล้วและเมื่อกี้เราเพิ่งทำอาวุธมาตันเดี๋ยวเราไปโหมดที่เหนือกว่าระดับการยากครับก็คือการต่อสู้สุดโหดไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมแต่คิดว่าไหว
โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมถ้าผมเล่นเอาไหวอ่ะ
เราเติมขนาดนี้ เราลั่นเลย
เย้
ก็ถ้าผมไม่ไหวเดี๋ยวให้ JR เพราะผมมือเดียว
ถูกครับเห็นไหมก็คือพระเอกอะมาตอนไม่ไหวแต่ตอน
หรือเราจะ combo แสงและเงามึงกด skill กูเดิน
<laughs> ลองดูก็ได้ดีแล้วผมถนัดซ้ายพี่ถนัดขวาเป็นไง
โอ้คำมันนี้คุ้นๆ
ปั๊บปั๊บปั๊บล็อก
เย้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 
นี่
เกสการเดนโชดิเกสการเดนโชดิ
นี่ไงกันสกัดเรนโช
เออ อุ้ย
แบบไม่มีใครสัมผัสผมได้ของผมเร็ว
อันนี้คือโหมดยากสุดจริงเหรอวะ
สายลม อันนี้คือง่ายเกินไป
ว่าเราโหดไปทุกคนเราโหดเกินไป
ใช่มันโหดไปมันสองคนโหดเกินไปแล้วหลบ
ไม่ได้สองโหดเกินไปหมายถึงพลังเงินปลาโหดเกินไป
พี่หลบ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 โชว์ไป
หลบอยู่พี่เดินหลบพี่เดินหลบ
ขวาขวาขวาหลบขวาเฮ้ยโอ้โหสวยจัด
นี่อ่ะกูโยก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 
สวย
งะ
สวยสวยตายตาย
นี่อ่ะ เจสุดาเราอัพน้อยเอามาไหม
行くぜ。
มันมาไงวะ
ไม่รู้
ออกไปแล้วโดนกูไง
สวยสวยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปั๊บปั๊บ
auto skill มึงไม่มีประโยชน์แล้ว
<laughs>
มึงไม่ประโยชน์แล้วมึงกลับบ้านได้เลย
ไม่
มึงไร้ค่าตอนเนี้ย
<laughs> มัน
มึงไร้ค่าเลย
<laughs> ไม่อันนี้มันยังกากอยู่ไงอันนี้มันยังอ่อนอยู่
ง่ายมากเดี๋ยวเราไปตีบอสนี่เข้าไปตรงตีบอสตรงนี้มันมีกิจกรรมแจกของเดี๋ยวต้องรับก่อนอันนี้ login 14 วันได้ของ
นี่
อันนี้ก็เป็นรางวัลผ่านด่าน
อันนี้เวล เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บให้อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมรันงานเองเดี๋ยวผมเดินงานเอง
เวล 24 อย่าพลาดนะของรางวัลมันดีน้อง
แน่นอนครับ
อันนี้
อุ้ยนี่ story เหรอ
อาเพศประจักษ์แจ้งเหมือนให้เราไปค้นหาอะไรเนี่ยในรูนั้นมีอะไรอยู่หรือเปล่ามึงชอบเลยหารูอ่ะชอบเลย
โอ้โห นี่รู้นะพี่อะไรอยู่หรือเปล่า
จะอาชอบเลยหารูอ่ะ
โอ้ ฮะ
นี่พอเราผ่านรูเสร็จปุ๊บเราก็ได้ของตามด่านแต่
หูต้อง
ทีเด็ดคืออันนี้
ให้ได้ครบทุกรู
ทีเด็ดคืออันนี้จ้า นี่
อะไรอ่ะ
ฝึกฝนทักษะการต่อสู้หรือก็คือตีบอสแล้วมันมีอันดับ อ่ะ
อันนี้แหละนี่แหละเหตุผลที่พี่ต้องเติม 30,000 เพราะชื่อกายหงิดมันจะอยู่บนสุด
ถูกมันควรเป็นอย่างนั้น
ใต้การบังคับของจาจินเจ้ามันจะอยู่บนสุดแค่นั้นแหละ
ที่หนึ่งผ่านใน30วิมันใช้อุระอุ้ยมันไม่ได้ใช้อิจิโกะเลย ไม่ใช่อิจิโกะเลยจ้า เอาไหนมึงบอก meta
มันทำ ChatGPT มามันบอกว่าอิจิมันบอกว่า
มึงเชื่อ ChatGPT
มันบอกว่าอิจิโกะเป็นพระเอกน่าจะเก่งที่สุด
ตีบอส
用意はいいっすか？
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไม top เซิร์ฟมันถึงไม่มีอิจิโกะ
อ๋อเท่าเทียม
เหมือนมันเลเวลเท่า อ่ะแล้วเราสุ่ม
ไม่ pay to win
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วมึงให้กูเติม 30,000 ทำป้ามึงไว้
เราไปได้ไกลกว่าคนอื่นเราไปได้ไกลกว่าคนอื่น
หมดอื่นหมดอื่น หมดอื่น เนี่ยทุกตัวพลังเท่าเลยทุกคนมึงก็เลือกตัวที่ชอบเลย
さて。
นี่เซตนี้เซตอวยเบียคุยะอุราฮาระฮิสเกะแล้วก็โยรุอิจิ
เย้แล้วตัว meta ผมอะ
เราเอาไปเล่นโหมดที่มันไม่เท่าเทียมไงโหมดที่ได้เปรียบ
<laughs> อุ้ยภาพสวยจัด
อ๋อ JR ไม่ได้ละมึงมีประโยชน์แล้วกด skill ดิน้อง
สวย
กด skill
สวย
auto ไม่ได้โหมดนี้
ก็นี่ไงนี่ไง
ลำ
นี่ไงหลบไหมล่ะหลบไหมอะตาย
ตายเรื่องเหลือ 19หลอด
เอานั้นอะ มันจะตายเอานั้นอะไหวชิวพี่สบายมาก
combo ในดิศึกษาหรือเปล่าถาม GPT ยัง
มี combo อะมีนี่ไง
เนี่ยอูราล่าฮิสเกะครับผม
combo คอมจอย เบ้ง
อุ้ย
ลอยกลางอากาศโดน
ว่าอยู่นะว่าอยู่นะว่าอยู่นะ
air combo เปลี่ยน
เปลี่ยน skill ดิเปลี่ยน
ตัวใส่เอามา
skill ดิ
skill สวยกายหงิดสวย
ออกมา skill เสร็จแล้วเปลี่ยนตัวต่อ
สวยสวยแล้วกดต่อ
แล้วก็ลำ
สวยอันนี้ combo คม
combo คอมจอย
combo คม สวยครับ
ไม่โดนยาวทำเวลานานมากจะนาทีหนึ่งแล้ว
พี่กาย กดผิดไอ้เหี้ยผมไปกดโดนเคาน์เตอร์
โอ้ยมึงอย่านอนนะมีอะไรล่ะกระจอกที่หาย
<laughs> มันมองยากเอาไป
เฮ้ยทำไมเลื่อนมา19หลอดใหม่วะเปลี่ยนตัวเหรอ
นี่ไง เฮ้ยกูตาย
โคตรกากไอ้
มันยังไม่ตาย พี่ทำไมเลือดมันยังเหลือ19หลอดวะ
มึงเบอร์ช้าเปล่า
แต่ skill เดียวมันลด2ข้อนะเฮ้ยเบียร์คุยาลมได้ไงอ่ะ
เซมบงซากุระคังเงโยชิ
2ขีดอ้าว
ให้มึงอ่อนอย่างวะเนี่ย อันนี้แบบว่าทำเวลาให้ดีจะได้ top เซิร์ฟไปนะมึงเล่นให้ชนะก่อน หุ้ยเฮียโยรุจิกูมาแล้วอัศนีสายฟ้าพิภพ
นี่ไง ชนะไหม นี่ไง
วิกตอรี่
ชัด ไหม
ผม
อันนี้เล่นมือเดียวนะ
เฮียโหดจัด
เป็นไง top 10
ไม่น่าติด top 100แบบไม่น่าติด top เลยอะแต่โหมดนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าเท่าเทียมเพื่อนๆที่แบบไม่ใช่สายเติมสายฟรีก็สามารถมาเล่นโหมดนี้แล้วทำเวลาให้ดีกว่าคนในเซิร์ฟแล้วก็ขึ้นเป็น top เซิร์ฟได้โดยที่ไม่ต้องเติมส่วนด่านมัน
ถูก
auto ได้เพราะงั้นจริงๆ JR ไม่จำเป็นเลยเนี่ยกูเล่นโหมดที่ยากสุดแล้วกูปล่อย auto ได้
<laughs> เล่นแขนเดียวเหรอ
มัน auto ได้
ไม่แต่พี่จะไม่ไหวนะถ้ามันเจอตัวยากๆผมบอกก่อน
เนี่ยมัน auto ได้ชิวเลยดูดิโหดกว่าเรา
ไอ้เหี้ยตี4-5หลอด
บอทโหดกว่ามึงอีกคือตอนนี้เราเรียบเรียงเลยนะถึงแบบห่วงโซ่อาหารอะ
โคตรโหด ไอ้เหี้ยไอ้นี่โคตรโหดอะ
บอทกายหงิดมือเดียว
โอ้โ
หมาหน้าเซเว่น JR จิ้มแจ่ว
ห ไอ้พี่ตัดหมาหน้าเซเว่นออกไปก็ได้มันไม่ต้องมีหรอก
กราฟิกดีมากทุกคนมาเสร็จในเรื่องกันเนี่ยแป๊บเดียวจบ
อุ้ย โอ้โหเก่งโคตรเก่งเลยเก่งจริงๆโอ้
ตัวมันโหดไงเราปั้นสุด BLEACH Resonance นะผมลิงก์โหลดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่า JR ขยันช่วยงานคมน้อง
โห ถือว่าพี่เก่งจริงเลยนะอันเนี้ย
แต่จริงมึงไม่ต้องขับแล้วมึง log out เลย
เราเอาได้ไง
เล่นเครื่องกู
เราเอาไม่ได้
ฝากกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งนะครับ แต่ว่าไอ้พวกโหมดที่แบบมัน auto ไม่ได้มึงเล่นเท่าไหร่แล้วกัน
ได้สบายมาก
โอเค เจอกัน
ผมเล่นอยู่แล้ว
เกมมันฮิตจัดอ่ะกูเข้า TikTok มาแบบนี่นะทุกคนสำหรับคุณ คลิปแรกที่เจอคือ
เฮ้ย
คนเล่น BLEACH ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวก็โดนผมตก
เกม BLEACH ล่าสุดที่มีคุณภาพสูงสุดพร้อมกราฟิกตรงตาม IP แอคชั่นลื่นไหล และ gameplay PVE ระดับพรีเมียม นี่คือเกมมือถือแนวแอคชั่นที่ยกระดับประสบการณ์การต่อสู้ด้วยดาบสุดขีด ทุกการฟันสะท้อนถึงความเข้มข้นของการต่อสู้ตัวต่อตัว ระบบ Counter Attack ดั้งเดิม ดาบปะทะกันในช่วงเวลา parry ที่เข้มข้นสลับ combo หลากหลายตัวละครอย่างราบรื่น และ skill แบบอิสระสุดระเบิดเพิ่มความตึงเครียดและการต่อสู้ทุกการฟันเติมความตื่นเต้นและอารมณ์ร่วมของผู้เล่นแฟนๆรอคอยเกมคุณภาพสูงแบบนี้มานานวันนี้แจกฟรี300กาชาแต่ต้องเข้าร่วมกิจกรรมอย่างที่ผมบอกไปนะครับรับฟรี20กาชาแค่ login รับตัวละคร BLEACH จำนวนมากฟรีตั้งแต่วันแรก
นี่50หยกวิญญาณ เจอจิ้มเจียวเป็นที่เรียบร้อย ID ก็เป็นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่กายคงไม่ไล่ผมออกนะมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมอ่ะพี่กายได้คลิปส่วนผมได้ ID เผลอๆกูได้โบนัสด้วยคุ้มเพราะเกมบิดเปิดกายหงิดต้องทำคลิปอยู่แล้วเพราะเหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่ง30,000ฟรีๆอ่ะทุกคน